มาจริงๆด้วยว่ะ มันมาแล้วครับ
الشفرة حاضر.
ราชามันมาแล้ว
A message from Emperor Frederick. We are prepared.
นี่ฆ่ามันเลยครับ
Come at us.
ราชามาแล้วก็หนีดิ ครับ
You will fail.
ไป
نحن مستعدون.
นินจาขึ้นไปแล้วครับผม ก็บอกเลยว่าตายครับ
هدفنا؟
ตายอย่างเร็ว
نحن.
A message from the Nazir.
เอ อ ได้มาสามพันสอง มันหัวร้อนเองนะ
Will it be right before I will attack?
ไม่ไปหมดครับไม่เกรียม ไม่เกรียม
Ballista ready.
มาผมมี อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดครับผม มาไกลแล้วนะ อีกแค่อีกไม่กี่ด่านแล้วครับ Noble versus Scoundrel ผมเอาไปแปลขุนนาง น่าจะสู้กับพวกวายร้ายเหรอ พวกแบบไพ่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราได้อยู่ก็คือมีพันธมิตรนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าพันธมิตรแม่งไม่ช่วยหาเลยหรอกนะครับ มีเงิน เจ็ดพัน ต่อ สองหมื่น ครับ บอกเลยว่าทุนเขาหนาจัดๆ ถ้าเกมนี้ผมมองดูเนี่ย รู้สึกว่าความไปยากมากครับ
Instructions!
แต่ผมได้เพิ่มป่ะ เออโอเค ไม่ได้เพิ่มอะไร ความไปยากมากครับ ก็คือแร่พอมีครับ พอมีให้ฟาร์ม แต่เราก็ต้องกันอ่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง
Your popularity is falling.
หนึ่งชั่วโมงได้กว่าจะตีแตก ก็อย่างว่าครับสไตล์ของเราก็คือไม่ใช่สไตล์นะครับ บุกเลย ไม่งั้นก็สร้างป้อมยัดหน้าบ้านเลย แล้วก็ค่อยมาแบบมาอีกทีนะครับว่ายังไง ผมคิดว่าด่านนี้คงไม่ได้สร้างกันหรอก เลยสร้างป้อมยัดหน้าแล้วก็ตีเอาเลยครับ ไป มาเริ่มเลยครับ
Can't place that there, my lord.
นี่ขอยืมบ้านบ้านมึงหน่อยแล้วกันนะ ในบ้านกูเนี่ย ครับ ไม่สนความสวยงามครับ
Your Grace.
สน
Recruits needed, sire.
แต่ลูก ออกน้องออกมานี่ปิดทาง ปิดทางมันเข้ามาครับไว้แจม
سموكم.
Recruits needed, sire.
Our tools are ready.
สร้างโล่ครับ สร้างโล่สร้างโล่
Constructing siege equipment.
สร้างโล่
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
ครับผม มา ม มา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 
Grace.
Recruits needed, sire.
سموكم.
Set us a task.
How can we help?
Constructing siege, constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Shield ready. Shield resighting.
ขึ้นไปครับผม
كما ترغب. نزحف.
ขึ้นไป
Your Grace.
We are under attack.
سموكم.
หืมจิตใจมึงจะมามามาฟาร์มแถวบ้านกูเนี่ยนะ
Recruits needed, sire.
You need something built.
ใจมึงทำ ด้วยอะไรวะ
Constructing siege equipment.
ไปนี้
لنتم.
พวกพวกทางนี้ขึ้นทางนี้ครับ
نحن في خدمتك. سنترك حالا.
Shield ready.
ป้อมทางนี้การทางนี้ครับ
That's a fair distance.
จากนั้นเราจะสร้างนินจามาไว้ปิดเกมเร็วเลยนะครับ
Recruits needed, sire.
มาดูที่ว่าเราขึ้นไปยิงขนาดนี้ราชาเขาจะหัวร้อนไหม
What needs doing?
ถ้าราชาหัวร้อนก็บอกเลยว่ามัน
Recruits needed, sire.
จบเกมแน่ครับ ขายครับขายทิ้ง เนี่ย
Not enough goods.
Our tools are ready.
อันนี้ผมจะแช่เมืองมัน ก็คืออันนี้ ครับ
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
นี่ เอาไป
Constructing siege equipment.
نحن على استعداد.
มาจริงๆด้วยว่ะ มันมาแล้วครับ
الشفرة حاضرة.
ราชามันมาแล้ว
A message from Emperor Frederick. They are prepared.
นี่ฆ่ามันเลยครับ
Come at us.
ราชามาแล้วก็หนีดิ ครับ
You will fail.
หนี
هلم نزحف. سنترك حالا.
หนี
هلم
ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้วะ
نزحف.
ไม่ได้มานี่ก่อน
سنترك حالا.
เฮ้ยดูดิว่า
A message from the Nazir.
พี่นินจา พี่นินจาเราจะไปทันปะ
هلم
เอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไปขวางทางไว้ครับ
نزحف. سنترك حالا.
ขวางทางไม่ให้ราชากลับนะ
هلم نزحف. سنترك حالا. نبحث عن هدف.
ไป
نحن مستعدون.
นินจาขึ้นไปแล้วครับผมก็บอกเลยว่าตายครับ
هدفنا.
ตายอย่างเร็ว
نحن.
A message from the Nazir.
เอ อได้มาสามพันสอง มันหัวร้อนเองนะ
Shield ready. Shield resighting.
ขึ้นไป ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
Shield.
A message from the Wazir.
ตีเมืองนี้ ครับ
You have killed one of our enemies.
ยี่สิบหกตัวก็น่าจะตีสู้
Next time, leave them to me.
ได้นะ
هدف.
ยิงเจ็บ ฆ่ามันก่อน
سوف تتم.
เอาละเว้ยมีสิทธิ์จบเกมเร็วครับ
Shield ready.
نحن مستعدون للتحليق.
อ๋ออันนี้ตายหาหมดเรางง
Bravo. Your Grace. Set us a task. Moving to site.
Constructing siege equipment.
คือถ้ามันเข้าทางนี้ได้ก็คือ เราก็อาจจะ แบบมีสิทธิชนะ
Constructing siege equipment.
هدفنا؟
ได้เลยแหละ
لن تسمع شيئا.
Shield ready.
نحن على استعداد.
อ่าราชาขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปก็ไม่เป็นไรครับก็ยิงไป ถ้าตราบใดถ้าถ้าไอทางเนี้ยมันแตกอ่ะเกมมันจะแบบเป็น แบบว่า
How can we help?
เหมือน
Your Grace, you need something built.
ว่าไงล่ะ
What needs doing? Our tools are ready.
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Ballista ready. We'll try our best.
ไปแล้วยิงครับ
Ballista ready. Ballista ready.
เอ ยิง
الشفرة حادة.
ขึ้นมาเปิดก๊อกตรงนี้ดิ
مستحيل.
ราชาอยู่ไหน เห็นราชาแล้วครับ
Ballista ready.
อ่า จากนั้นก็ ยิงตรงนี้ครับ
Winding her up.
บอกเลยว่าไม่เผาไหม้เป็นตอร์ปิโดเนี่ย
روحي متعطشة.
เออ
ملاك الانتقام.
ยี่สิบหกตัวกับไนท์ที่เหลือ
إن شئت.
ดูซิว่าจะสู้เขาได้ป่ะ
نحن مستعدون للتحليل.
นินจาเรา ดูได้อยู่เว้ยเหลือสิบสามตัวครับ
هدفنا؟ نحن على استعداد.
ราชาเสือกขึ้นไปแล้วนะ
حال.
สิบตัว
حتفنا منتظر.
ราชาออกมาเองก็ตายครับ
روحي اليوم
ทางนี้ก็ยิงทางนี้ไป
Ballista.
A message from Emperor Frederick.
So, this is the day the Empire loses its emperor.
ไป ยิง เอาแล้วผม
ملاك الانتقام.
ปิดเกมเร็วก็ตอนตอนนี้
A message from the Wazir.
แหละ
You have killed one of our enemies.
ให้เงินมาหกพันครับ
Next time, leave them to me!
ถล่มทุกอย่างที่มีเลยแหละ
Constructing siege equipment. How can we help? Ballista ready.
ไม่ไปดิ
Winding her up. Ballista ready. Ballista ready.
ขอแค่ทางนี้ไม่อีกทีครับ ขอทางนี้ไม่อีกทีก็แบบ มันก็จะหมดเสี้ยนหนามเลยแหละ
Your Grace.
เสี้ยวเล็บก็จะไม่เหลือ
Ballista ready. Winding her up. You need something built.
ไม่เป็นไรเว้ย
Constructing siege ready.
สุลต่าน
We'll try our best. Ballista ready. Shield ready.
เตรียมครับผม เตรียมตัวตีได้เลยครับ มา
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Ballista ready. Winding her up. Ballista ready.
ทีนี้สั่งเพื่อนเราครับ
Your allies. A message from the Wazir.
ให้ตี ช่วย มึงมึง มึง ตีช่วยกูหน่อย
Not until I judge the time will it be right before I will attack.
ตีช่วยหน่อย
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
พื้นที่ เราเหลือนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ นี่ครับเอาไปสร้างบ้านมันครับ
A message from the Wazir.
Not until I judge the time will it be right before I will attack.
ไม่ไปหมดครับไม่เกรียม ไม่เกรียม
Ballista ready.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
เอาแล้วนะเตรียมตัวบุกเลยครับ
نحن في خدمتك. هلم.
Shield ready. Shield resighting.
نحن مستعدون للتحرير. الحصان سريع.
อ่ะเอาที่เหลือที่เหลือผมจะซื้อนินจา
Not enough goods.
ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองก่อน ไม่ใช้ไม้ไม่ใช้อะไรก็ไม่ใช้ ใช้แต่ตรัง
Not enough goods.
الحصان سريع.
มาขยับ เข้ามาอีกนิดใกล้ชิดเข้าไปอีกหน่อย
اركب مثل الريح.
Ballista ready. Winding her up.
ขอไม่อีกหนึ่งทีครับไม่อีกหนึ่งทีมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มาสู้เราแล้วแหละ
Ballista ready.
We are under attack.
نحن تحت أمرك. نزحف. بأمرك. الفرس تعدو. سموكم. نحن خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
A message from the Nazir.
Watch your back.
เราขอกำลังให้เพื่อนมาช่วยเรามันก็ยังไม่มาอยู่นะครับ นี่แหละมันเลยไว้ใจไม่ค่อยได้พันธมิตรเรา
الحصان سريع. اركب مثل الريح.
A message from the Wazir.
Not until I judge the time will it be right before I will attack.
มีหนามด้วยนะ
هدفنا إنشاء الموت. الشفرة الحادة.
มา
Recruits needed, sire.
سموكم. كما ترغب. سنترك حالا. نحن على استعداد.
เออ
سيموتون.
เหยียบน้ำ
A message from the Nazir.
ตีนี่มันก่อนครับ
Like the tall river grasses, I bend in the wind.
الفرس تعدو. روحي متعطشة. صل لهم.
จุดการเกิดมันไว้
ملاك الانتقام.
ไอ้พวกนี้ก็ขึ้นเลยครับ
مهمة سهلة. حتفنا ينتظر. المسيرة طويلة. نحن مستعدون لهدفنا.
มาใคร นินจา
نحن على استعداد.
ใครนินจา
الشخص سيموتون.
ใครนินจาไม่สู้มันเห รอ
صل لهم. النوم الأبدي.
ส่งไปส่งไปครับส่งไปชิม
انتقام. نحن مستعدون.
สักห้าตัวมาเฝ้านี่
هدفنا
ขึ้นไปฆ่าดูดิ
الأفكار. A valiant effort. نحن على استعداد.
เกมเร็วนะครับ
خيولنا جاهزة.
A message from the Wazir.
Not long to wait before we shall rule this desert.
ไป จบเร็ว
ملاك الانتقام. إن شئت.
ได้เป็นเวลาอันสั้นนะจริงๆแล้วด่านนี้คือ
Shield ready.
ถ้าไปสร้างอ่ะบอกเลยว่ายากครับ มันจะไม่จบเร็วแหละมันจะจบประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ
نحن مستعدون للتحرير.
อย่างเร็วก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
هدفنا ينتظر.
แต่แบบเนี้ยคือมันจบเร็วนะ
A message From the Nazir.
เพราะว่าเราอ่านเกมออกว่าราชาแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ราชาคนนี้มันแบบแนวอาหรับอาหรับเนี่ยมันจะออกแนวแบบใจร้อนหน่อย แม่งถ้าใครแบบมาฆ่ากู
الحصان سريع.
มายิงกูฟรีกู
A message from the Wazir.
ขึ้นไปฆ่าแม่ ง
You have killed one of our enemies.
ก็เลยใช้นินจาสวนนะครับ
Next time, leave them to me.
ตายไปร้อยสิบสองครับ ส่วนพันธมิตรเราศูนย์ครับผมฆ่าศูนย์เช่นกัน สกอร์เนี่ยเอี่ยมมากครับผม สะอาด ไป เดี๋ยวเราไปเจอ อี พี หน้าครับผม